สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพา เพื่อนๆนะครับ มาแดกจนตัวแตกนะครับ กับของกิน ของอร่อย อิ่มแบบจุกๆแน่นๆนะครับหนักพุงสบายกระเป๋า ตามสไตล์ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับ แถวนี้นะครับ จังหวัดนครปฐมนี่ก็ถือว่าเป็นแบบ แหล่งที่มีของกินของอร่อยเยอะมากนะครับ แล้วเป็นตำนานของอร่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงนครปฐม เป็ดพะโล้นครปฐม หรือว่าจะเป็นเป็ดย่าง เมนูของอร่อยนครปฐมนี่เยอะมากร้านดังๆนะครับ ที่มาขายในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่สมนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับทีเด็ดเลยครับเพื่อนๆ อิ่มอร่อยถูกใจ เป็ดให้แบบฉ่ำๆแบบโอ้โหแบบ เห็นแล้วแบบตกใจครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเขาต้มเป็ดเองทำเองทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆเลยได้ความอร่อยแบบสะใจเพื่อนๆร้านนี้นะครับ แม่สมนะครับ แกขายตั้งแต่อยู่ในคลองนะครับเพื่อนๆขายในเรือ ปัจจุบันนะครับก็ขึ้นบกมาขายอยู่บนบกนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด เขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แต่เป็นเมนูเป็ด ปัจจุบันนะครับ มาขายให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลิ้มรสชาติความอร่อย บนบกนะครับเพื่อนๆกับร้านแม่สมนะครับ อยู่แถววัดลานตากฟ้านะครับเพื่อนๆสามารถปักหมุดไปได้เลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่สมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทางร้านมีเมนูเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดพะโล้ตัวพระเอกเลยนะครับ เป็ดพะโล้นี่มีทั้งแบบ หั่นมาให้นะครับ เป็นจานเปล่าๆนะครับ ก็อยู่ที่ 80 บาท เริ่มต้นแค่ 80 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเมนู ก๋วยเตี๋ยว เกาเหลา หรือว่าจะเป็นข้าวผัด เมนูพิเศษนะครับ มีข้าวผัด แกงเขียวหวานนะครับ หรือว่าจะเป็นข้าวผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆ มีทั้งหมูกรอบ กุ้งปลาหมึก ไก่ ร้านนี้ รสชาติแบบบ้านๆ อร่อยสะใจ เต็มเครื่องมากๆนะครับ ร้านนี้นะครับ เปิดขายตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ ไปจนถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับคำเตือนช้าหมดอดแดกนะจ๊ะ ร้านคือแบบของหมดไวมากครับเพื่อนๆ นี่ครับก็เป็นร้านที่ขายอยู่หน้าบ้านนะครับ ร้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เสียหน้าไม่ได้นะครับ ขอให้แบบลูกค้าอิ่มอร่อยจุกๆ แน่นๆนะครับเพื่อนๆ
น้ำใบเตย
มาถึงนะครับ ก็มีน้ำบริการฟรีนะครับ เป็นน้ำต้มใบเตยหอมๆ เย็นชื่นใจ บริการ ลูกค้าฟรีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แค่เห็นน้ำจิ้มก็รู้เลยครับว่าอร่อยแน่นอน จานแรกนะครับ สั่งมาเรียกน้ำย่อยนะครับ เป็นเป็ดสไลด์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ จานนี้แค่ 80 บาท ผมชอบร้านนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ คือเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ เขาจะใช้เป็นคะน้าลวกนะครับเพื่อนๆในน้ำพะโล้แก้มกับเป็ด และให้ผักชีฉ่ำๆนี่ครับดูตัว เลือดเป็ดนะครับ เพื่อนๆที่ชอบทานเลือดเป็ดร้านนี้คือดูครับเพื่อนๆโอ้โห เลือดเป็ดคือแบบเด้งมากๆครับเพื่อนๆดูครับ แล้วเหนียวนุ่มเวลากัดเข้าไปแล้วมันหนึบ และหอมอร่อยมากครับเพื่อนๆและน้ำจิ้มสูตรพิเศษ เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ สูตรเด็ดของทางร้านเขาเลยนะครับ มันจะมีทั้งเครื่องเขาเรียกอะไรสมุนไพรไทยนะครับเพื่อนๆอยู่ในน้ำจิ้ม ทานแล้วมันว้าวมากๆครับเพื่อนๆนะนี่ครับที่ผมบอกครับคะน้า ลวกได้สุกกำลังดีกำลังกรอบและคะน้าเนี่ยเขาจะมีความหอม มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์มาทานกับเป็ดนุ่มๆได้อรรถรสมากๆครับ ครบเครื่องครบรสมากๆครับกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่สมนะครับ และตัวเป็ดนะครับสไลด์มาแบบ ชิ้นหนาๆแผ่นใหญ่ๆหนังหนึบๆกรุบกริบอร่อยมากๆครับเพื่อนๆและน้ำพะโล้นะครับรสชาติแบบดีงามมากๆมีความหอมหวานมันเค็มครบรสเลยครับ นี่ครับหรือว่าจะเอามาเป็นผัดกะเพราแบบนี้นะครับ
น้ำจิ้ม
กะเพราเป็ดพะโล้ดูครับดูชิ้นเป็ดให้มาชิ้นใหญ่มากๆนี่ครับแล้วน้ำจิ้มคือแบบ
เป็นเต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็ ซีฟู้ด อร่อย
กินน้ำจิ้มเปล่าๆก็อร่อยแล้วครับเพื่อนๆเด็ดมากเด็ดจริงๆครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ปกตินะครับผมจะเป็นคนที่ไม่ได้ มีความชอบเรื่องเป็ดเท่าไหร่นะครับแต่เจอร้านนี้เข้าไปคืออร่อยมีซ้ำครับเพื่อนๆ ผัดกะเพรานะครับจะเลือกใส่ผักก็ได้นะครับหรือจะเป็นใบกะเพราล้วนๆนะครับแต่วันนี้นะครับผมเลือกใส่ผักมาเป็นตัวหน่อไม้ดองของทางร้านนี้นะครับเพื่อนๆหน่อไม้ดองแต่ละร้านเนี่ยความอร่อยไม่เหมือนกันนะครับร้านนี้คือทำได้ดีมากๆหอมตัวหน่อไม้แบบธรรมชาติเลยครับ และน้ำปลาพริกนะครับร้านนี้นะครับเป็นน้ำปลาเกรด A นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ตัวพริกขี้หนูซอยครับเพื่อนๆร้านนี้ใช้เป็นตัวพริกขี้หนู แจ่มแจ๋วจริงๆเลยครับ นี่ครับแล้วดูเป็ดนะครับเพื่อนๆชิ้นหนาๆคำโตๆมาแบบนี้ อร่อยสะใจทุกเมนูของร้านนี้นะครับอยู่ที่50 บาททุกเมนู คือว้าวมากๆคือทั้งถูกนะครับเพื่อนๆและทั้งอร่อยให้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าเป็ดนะครับหรือว่าจะเป็นผัดกะเพราอาหารตามสั่ง ซุกี้ ราดหน้า พวกผัดพริกแกง แกงป่า 50 บาททุกเมนูครับร้านนี้ ตัวไข่ดาวเพิ่ม 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ดูครับร้านนี้นะครับ วันนี้โชคดีมากๆครับ ได้ไข่แฝดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ร้านที่แบบ original แบบธรรมชาติ ได้ไข่แฝดเป็นไข่ดาว2ฟองนะครับ คือมีไข่แดง2ฟองนะครับ นี่ครับ แล้วดูตัวเนื้อเป็ดครับเพื่อนๆกินแค่เนื้อเป็ดพะโล้เปล่าๆก็อร่อยนะครับ เอามาผัดกับเพราแบบนี้ยิ่งอร่อยคูณ2เลยครับเพื่อนๆ ตัวเครื่องปรุงนะครับ มีทั้งพริกน้ำส้มนี่ครับ ที่แบบเข้มข้นแบบนี้แล้วน้ำส้มร้านนี้นะครับ กำลังอร่อยเลยครับเพื่อนๆ น้ำส้มไม่ฉุนหอม ปรุงแล้วมันเข้ากันกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ทุกเมนูเหมือนกันครับ ราคาที่ 50 บาทเหมือนกันครับ น้ำซุปสดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจอร่อยมาก นี่ครับเพื่อนๆ ชามนี้นะครับ สั่งมาเป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กเป็ด ตัว ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ จะให้ทั้งเนื้อเป็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องใน แล้วก็เลือดนะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับ กากหมูกระเทียมเจียวหอมๆ แล้วดูผักนะครับ ใช้เป็นผักคะน้าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผมชอบ คลาสสิกสุดๆเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ผักคะน้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ดูตัวเลือดเป็ดนะครับมาทานร้านนี้นะครับ ไม่ทานเลือดเป็ดนี่ถือว่าพลาด เลือดเป็ดคือนุ่มละมุนลิ้นมากๆครับเพื่อนๆเคี้ยวแล้วมันดึงๆหนึบๆอร่อยจริง ดูครับดูความหนึบความเด้งของเลือดเป็ด คือดีงามทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆร้านนี้เลือกใช้วัตถุดิบดีๆนะครับเพื่อนๆและแกปรุงเองทุกขั้นตอนดูครับแล้วดูขยุ่มเป็ดมาให้ขนาดนี้ ทั้งเป็ดแบบชิ้นนั้นหนาแผ่นใหญ่ๆ เคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสครับเพื่อนๆร้านนี้คือแบบ คำโตๆเนี่ยมันสะใจนะครับอร่อยแถม ถูกด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นร้านแบบบ้านๆเนี่ยแหละครับเพื่อนๆจะได้ทั้งความอร่อยแบบเต็มคาราเบลแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับอร่อยเต็มกราฟเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้ก็คือทั้งโชคดีนะครับได้ทั้งไข่ดาวแฝด และดูเนื้อเป็ดนะครับเป็นเนื้อน่องติดเอ็นติดหนังหนึบๆกรึบๆดีงามจริงครับเพื่อนๆและเส้นนะครับดูครับร้านนี้เลือกใช้เส้นเล็กแบบ นี่ครับเพื่อนๆไม่ติดกันและเป็นแบบ มันจะกรึบๆนะครับเพื่อนๆมันจะมีความหอมนะ และเส้นเขาจะเหนียว หนึบเวลาเคี้ยวมัน ได้อรรถรสแล้วครับมันจะหนึบๆเวลาเคี้ยวมันจะหนึบๆกรึบๆอร่อยมากครับเพื่อนๆ จะทานแบบไม่ปรุงก็อร่อยนะครับ แต่ปรุงรสชาติเนี่ยคือแบบเห็นพริกแบบนี้แล้วคือแบบต้องโดดใส่ครับเพื่อนๆ พริกป่นแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้หอม เผ็ดอร่อย ทางพริกป่นนะครับ จะมีให้เลือกทั้งเป็นพริกป่นธรรมดานะครับ แล้วก็พริกป่นคั่วนะครับ เป็นแบบคั่วเหมือนสไตล์แบบพริกเผานะครับเพื่อนๆอร่อยมากครับ อร่อยจริงๆครับ ทีเด็ดเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่สมนะครับ วัดลานตากฟ้า นครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆสามารถปักหมุดมาได้เลย อร่อยเต็มเครื่องนะครับ ร้านนี้นะครับช่วงเที่ยงนะครับ คนจะแน่นมากๆไปจนถึงประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ แนะนำให้มาช่วงสายๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบทานเป็ดพะโล้นะครับ ร้านนี้นะครับ คือเป็ดพะโล้เขาต้มยังกับเนื้อห่านเลยนะครับเพื่อนๆ เนื้อนุ่มฟู และตัวหนังครับ กรุบกริบอร่อยมาก แถมยังมีตัวน้ำซุปนะครับ ที่มีความร้อน และมีความหอมกำลังดีนะครับ ร้านนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ เขาจะหอมแบบหอมละมุนนะครับ เพื่อนๆไม่หอมจนเกินไปนะครับ และตัวรสชาตินะครับ มีทั้งความหวาน มันเค็มครบรสเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อกันอีกหนึ่งชามนะครับ เป็นบะหมี่แห้งนะครับ น้ำคลุกคลิก อย่างชอบเลยครับ ชอบจริงๆครับเพื่อนๆกับเมนูนี้นะครับ ถ้ามาทานแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ทานแห้งนะครับเพื่อนๆ เขาจะมีน้ำซุปมาให้ต่างหากนะครับ น้ำก้นชามเนี่ยอย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ เมนูแห้งคลุกคลิกเนี่ยนะครับเพื่อนๆ แล้วดูเป็ดครับเพื่อนๆ โอ้โหให้เยอะจริงๆ เนี่ยครับ แค่น้ำส้มเปล่าๆนี่ก็อร่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มเนี่ยคืออร่อยไปอีกแบบนึงครับเพื่อนๆ มันจะมันๆเค็มๆเผ็ดๆ และหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวนะครับ นี่ครับ กากหมูกระเทียมเจียวฉ่ำๆก๋วยเตี๋ยวนะครับ ต้องใส่กากหมูกระเทียมเจียวแบบนี้นะครับ มันจะได้ความหอม และได้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวแบบกินแล้วมันได้อรรถรสกว่าครับเพื่อนๆ นี่ครับ เส้นดีมากๆ 50 บาทครับเพื่อนๆ ให้เส้นแบบนี้ ให้เนื้อเป็ดมาขนาดนี้ หาทานที่ไหนได้ครับ ให้เยอะมาก เพื่อนๆมีร้านไหนที่ให้แบบปริมาณขนาดนี้ แนะนำได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับคือว้าวมากนะครับเพื่อนๆ เป็ดนี่ต้มเนื้อได้ดีมากๆครับ เนี่ยครับ เนื้อเขาเด้งๆฉ่ำๆ นุ่มฟูเวลาเคี้ยวเข้าไปมันหนึบๆ นุ่มๆ ฟูๆ โอ้โห และตัวน้ำซุปเข้าเนื้อนะครับ นี่ครับ ก็ทานหมดเหลือก้นชามนะครับ ขอปรุงแบบเน้นๆหน่อย กากหมูร้านนี้นะครับ งานดีมีคุณภาพนะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็ใส่พริกป่นไปอัดไปเต็มไป2ช้อนนะครับเพื่อนๆ ก้นชามงานดีมากๆมันจะมีความหอมของตัวซีอิ๊วนะครับแล้วก็น้ำพะโล้น้ำซุปก้นชามครับข้นๆเหนียวๆฉ่ำๆไปเลยครับเพื่อนๆอร่อยแบบจัดเต็ม มันมีทั้งความหอมของตัวผักนะครับทั้งผักคะน้าถั่วงอกพริกป่น น้ำซุปโอ้โหมันหอมแบบเวลาทานใส่ปากเข้าไปมันละมุนมันเวลาเคี้ยวแล้วมันแบบ ระเบิด ความอร่อยมันระเบิด อยู่ในปากสดชื่นมากๆครับเพื่อนๆ และเนื้อเป็ดให้มาฉ่ำๆแบบนี้ อร่อยจริงแถมให้เยอะ ร้านดีมีคุณภาพนะครับขวัญใจมหาชนเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับทานกับผักคะน้า โลกเปิดเลยครับเพื่อนๆอร่อยแบบ ว้าวอร่อยแบบอร่อยมาก ร้านนี้นะครับเมนูพิเศษทุกอย่างทุกเมนูคืออร่อยจริงๆครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัว ข้าวผัดนะครับกับแกงเขียวหวาน หรือว่าจะเป็นเมนูข้าวคลุกกะปิ และผัดกะเพรา ต้มยำเป็ด ทีเด็ดจริงๆครับร้านนี้และราคาทุกเมนูแค่50 บาท อร่อยฉ่ำมากครับเพื่อนๆส่วนจานนี้นะครับสั่งมาเป็นผัดกะเพราไก่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ราคา50 บาทเหมือนกันนะครับเพิ่มไข่ดาวอีก10 บาทนะครับเป็น60 บาท อร่อยคุ้มเวอร์ และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทำคลิปนะครับเพื่อนๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมและก็ทางร้านแม่สมก๋วยเตี๋ยวเป็ด นครชัยศรีนะครับร้านอยู่ใกล้ๆแถว วัดลานตากฟ้านะครับสามารถมาปักหมุดไปได้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่สมนี่ครับเพื่อนๆอร่อยจริง ร้านนี้เด็ดมากทั้งอิ่มทั้งอร่อยแถมหนักพุงสบายกระเป๋าตามสโลแกนช่องจริงจังกับเรื่องแดกเลยครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ